สวัสดีจ้าทุกคนค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้ได้อิหยังติ มาเบิ่งเลย ได้อิหยังกินวะเต้ มื้อนี้มาเบิ่งกันเลย นี่จ้ะ นี่ แบบนี้เลยมื้อนี้ ฮู้ยังว่าเป็นเมนูอิหยัง แบบนี้เลย นี่จ้ะ ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าจ้ะ มาใส่พริกป่นมื้อนี้ ได้ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าจ้ามื้อนี้ แบบนี้ เผ็ดสะใจไปเลยจ้ะ เผ็ดเผ็ดสะใจไปเลยจ้า มา เผ็ดเผ็ดสะใจไปเลยจ้ะ คนก่อน เห็นปะ เว้ย สุดยอดเลย สุดยอดเลยเด้อนี่ โอ้ย เส้น สุดยอดเลยจ้ะทุกคน มา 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 มากินนำกัน มีผักแกล้มนำได้มื้อนี้ อิหยังบ่ ผักแกล้ม มาเบิ่งผักแกล้ม นี่ ผักแกล้มมีนี่ มีก้านจองลวก ถั่วลวก แล้วก็สลัด มาจ้ะ มากินนำกันเลย แบบนี้เลย สลัด วางข้าง แกล้ม มาจ้ะ เริ่มเลยมา เริ่มเลย ขอชิมน้ำก่อน นัวครับ ขออนุญาตใส่มือจ้ะ ล้างมือแล้วเด้อ มากินกันเลยจ้ะ นัวน้ำปลาแดก มา แซ่บมาก ฮะ น้ำมันเด่นเข้าตาพี่น้อง เส้นยาวครับนะ แซ่บมาก ผักกันจองลวก มาจ้ะทุกคน มากินนำกันเด้อ แซ่บๆ นำกันจ้ะ แซ่บมาก แซ่บ กันจองลวกกับถั่วลวก พันข้าว แซ่บมาก กินนำกันจ้ะทุกคน สุดยอดเลยจ้ะ มาเด้อ มาเด้อทุกคน กินนำกัน กินน้ำก่อน แซ่บมาก หวาน กันจ่องลวก กันจ่องลวก ถั่วลวก นะ เส้นข้าวปุ้น เส้นน้อย เส้นบ่ใหญ่แซ่บ ฮะ มาเด้อ มาเด้อทุกคน กินนำกันจ้ะ มักหลายข้าวปุ้นเนี่ย กินทุกมื้อก็ได้ บ่ว่าสิเฮ็ดอิหยัง กินกับน้ำแกง กินกับส้มตำ ซาวน้ำปลาแดก แซ่บเบิด แซ่บมาก สุดยอดเลย ง่ายๆ แต่แซ่บคัก ซาวน้ำปลาแดก ไปลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ เมนูง่ายๆ ง่ายที่สุดละเมนูนี้ มีแต่เส้นข้าวปุ้น ต้มน้ำปลาแดก ใส่กะปิหน่อยหนึ่ง ใส่น้ำตาล ใส่ชูรส พริกป่นโรย แซ่บ ขอบคุณทุกคนด้วยจ้ะเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปด้วยจ้ะ มากดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้ด้วยจ้ะ ขอบคุณทุกคนอีหลี ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณจากใจด้วยจ้ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะจ้ะเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า